กว้างใหญ่มหาโหระทึก
ขายแม่ค้าด้วย
สิบละเยอะ ข้อดี
อันนี้ก็จะเป็นหนังยาง ที่มัดผมเนาะ
199 จ้ะ มีสายชาร์จให้ด้วยนะครับ
นี่เป็นอะไรกระเป๋าเหรอคะ เอานะ ดูแม่ค้าเนี่ย รอ อ๋อกระเป๋าสตางค์นี่นะคะ น่ารักน่ารักนะคะ เป็นงาน handmade ทำเอง
哎呀，不要撞到那儿，你撞两次了。
แต่เองเนี่ย อันนี้อะไร ที่รองจานเหรอ
นี่ห้อยนี่
อ๋อ นี่ที่ห้อยแขวน อ๋อ นี่นะคะ อันนี้จะเป็นที่แขวนกระเป๋าแบบนี้เนาะ นี่นะ อันนี้ทำเองเลยนะคะ เป็นงาน handmade ใบนี้ใช้เวลานานไหมพี่
นาน
ประมาณ นี่ก็เป็นกระเป๋านะคะ
อยู่ที่ความชำนาญของช่าง
เก่งคิดแล้วไปไหนมาครับ
อันนี้ก็จะเป็นกางเกงมัดย้อมนะคะ นี่ก็จะเป็นเกงอัดพิษนะคะ ขายไหมคะตัว อันนี้เสื้อน่ารักน่ารักทั้งนั้นเขาเรียกเสื้ออะไรเสื้อมัดย้อมนะ นี่นะคะ เสื้อแบบสไตล์เป็นรุ่นนะคะ ตัวละ50 บาทเองนะคะ สีสวยน่ารักผ้านิ่มๆนะ นี่นะคะ สีน่ารักนะผ้านิ่มๆใส่สบายเนาะ
เชิญนะเจ้าตัว50 บาททุกตัวเลยเจ้า
เนี่ยค่ะ สวยๆนะคะ
ได้
โอ้ยอันนี้สีสวยมากเลย เนี่ยนี่สวยจริงเนี่ย พี่ออน <laughs>
Fresh like that too.
อ๋อมันคนละตัวกันครับ มันเนี่ยก็ดูเคียวกันเนี่ย
อันนี้ก็จะเป็นนาฬิกานะคะ นี่เป็นเสื้อ อันนี้เป็นชุดนะคะ น่ารักน่ารักนะคะ สีสวยนะ
ไม่มีคนละครึ่ง พี่แมวไม่มา
สวัสดีค่ะ พบกับ Tim 99 Channel นะคะ วันนี้ติ๋มก็พาท่านผู้ชมทุกท่านเชิญเดินชมบรรยากาศนะคะ ถนนคนเดินท่าแพนะคะ นี่ค่ะ
คะ
อันนี้อะไรอ่ะ
คะ
ขออนุญาตถ่ายนะคะ
ได้ค่ะเชิญค่ะ
นี่นะคะ น่ากินมาก อันนี้อะไรอ่ะพี่ นี่
อันนี้เป็นมันบดอบชีส
อ๋อ มันบดอบชีส นี่น่ากิน นี่ไม้เท่าไหร่69 บาท
69 บาทค่ะพิซซ่าญี่ปุ่น69
อ๋อค่ะ
บาทมาก
หาของกินกัน อันนี้ก็จะเป็นหมาล่านะคะ วันนี้นะคะ บรรยากาศนะคะ วัดหน้าวัด ศรีเกิดนะคะ ดูนักท่องเที่ยวนะคะ มานั่งทานอาหารกันเยอะแยะเลยนะคะ โอ้ นี่ขนมจีนน้ำเงี้ยวนะคะ ถ้วยเท่าไหร่อ่ะ
50
50 บาท นี่นะคะ น้ำเงี้ยว อันนี้เป็นอะไรอ่ะ
ข้าวซอย
ข้าวซอยเหรอ ขออนุญาตถ่ายนะคะ เอาขนมจีนน้ำเงี้ยวหนึ่งถ้วยร้อย
ก๋วยเตี๋ยวอยู่ฝั่งนู้น
อ๋อ ไม่ยอมชวนเลย นี่นะคะ นักท่องเที่ยววันนี้นะคะ เยอะแยะไปหมดเลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นผัดไทยนะคะ นี่นะคะ นักท่องเที่ยวก๋วยเตี๋ยวดีกว่า นี่นะคะ ขออนุญาตถ่ายนะคะ นี่นะคะ จะเป็นก๋วยเตี๋ยว
ไปไหนก็ถ่ายคลิปเนาะ
ถ่ายทำ YouTube เลยลง YouTube นี่ ปึ๊บ